สวัสดีพี่ๆน้องๆ สู่ผู้สู่คนเด้อครับ มื้อนี้ช่องเล่าข่าวบ้านทุ่งนะครับ มีข่าวสารมาอัปเดต มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้แอดมินสิมาเล่าข่าวนะครับ ในประเด็นนะครับ ตามหัวข้อข่าวนะครับ ก็คือเพจดังนะครับพี่น้อง เพิ่นได้มีคำถามนะครับ แล้วก็มีข้อสงสัยนะครับ หลังจากที่เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ทางคุณแพรวพราวนะครับ เพิ่นได้มีการแสดงพี่น้องนะครับ ในกลุ่มปิดใน EP ปิดของเพิ่นนั่นแหละครับ กับที่เป็นธีมวาเลนไทน์เนาะครับพี่น้อง แต่ว่ามันสิมีนะครับ บางช่วงนะครับพี่น้อง ก็คือเป็นฉากนะครับ ฉากที่พระเอกลิเกก็คือน้องสันนะครับ นั่งอยู่พี่น้อง นั่งอยู่แล้วก็ทางคุณแพรวพราวก็ไปซบไหล่เนาะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ก็เหมือนว่าทางคุณแพรวพราวนะครับ ก็มีการไห้นะครับผมนะครับ ร้องไห้ออกมานะครับ ทางน้องสันนะครับ ก็เลยปลอบใจนะครับ อันนี้เป็นการแสดงนะครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าเนื้อหามันก็สิคุ้นๆอยู่ครับ ทางน้องสันก็เลยถามว่า คุณเป็นอะไรนะครับ ทำไมถึงร้องไห้ประมาณเนี้ยครับ ผมไม่รู้นะว่าในอดีตคุณเจอเรื่องแย่ๆ หรือว่าเจอเรื่องราวอะไรมา คุณคือหญิงแกร่งนะครับ คุณคือเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งมาก จนคุณไม่อยากอ่อนแอให้ใครเห็นนะครับ อันนี้คร่าวๆพี่น้องนะครับ ในบทที่เพิ่นเล่นกันนะครับ ทางพระเอกก็เลยบอกว่า แต่คุณก็ต้องร้องไห้ออกมาบ้างนะ คุณอ่อนแอบ้างก็ได้นะครับ ร้องไห้ระบายมันออกมาบ้างประมาณเนี้ยครับพี่น้อง ก็บอกว่าในอดีตนะครับ สิผ่านอีหยังมา สิเจอเรื่องราวแย่ๆมาก็ซ่างมันนะครับ ประมาณนี้ ตอนนี้นะครับ ผมรู้ว่าคุณนะครับ เป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่ง รักครอบครัว อีหยังประมาณเนี่ยครับพี่น้องนะครับ บทละครมันก็ยาวอยู่ ก็เว้าง่ายๆนะครับ ก็คือคุณแพรวพราวนะครับ ในบทละครเพิ่นฮ้องไห้นะครับ พระเอกก็เลยปลอบใจนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เพจดังก็คือเพจอีกี้นี่แหละครับ อีกี้ของแท้แอปแอแอปแอนะครับ แต่ต้องบอกก่อนเด้อพี่น้อง เพิ่นก็บ่ได้เอ่ยชื่อนะครับ เพิ่นโพสต์ว่า กุมภาพันธ์คงต้องร้องไห้ทุกปี ว่าซั่นครับพี่น้อง แต่ไม่เคยคิดว่าตัวเองทำอะไรผิด จะเป็นให้ได้เลย หญิงแกร่งตัวเล็กๆ ผู้ถูกกระทำนะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าเพิ่นก็บ่ได้ไประบุชื่อหรือว่าหมายถึงผู้ใด ถ้า FC ติดตามก็สิพอฮู้อยู่เนาะครับพี่น้องนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็สิมี FC นะครับ ก็เข้าไปคอมเมนต์นะครับพี่น้อง ค่อนข้างเยอะเลยครับนะครับ ผมก็สิเอามาอ่านบางช่วงบางตอนสู่ฟัง สู่พี่สู่น้องฟังเนาะครับ พี่น้องฟังแล้วก็ลองวิเคราะห์เบิ่งนะครับ ท่านนี้นะครับ ท่านแรก FC ท่านแรกเข้ามาคอมเมนต์ว่า สำนึกผิดไม่ต้องถามถึง จะกี่ปีฉันก็รับบทผู้ถูกกระทำนะครับ ท่านต่อมานะครับ ท่านที่สอง ท่านนี้ก็บอกว่า จักอีหยังของเขาเนาะ แก่งแต่กะฮ้องไห้ตลอด ประมาณนี้พี่น้องนะครับ ท่านต่อมานะครับ ก็อีกประมาณ 2-3 ท่านพี่น้อง ท่านนี้ก็บอกว่า และฟ้าก็ถีบคนให้ถูกคู่ด้วยนะกี้ แม่มท่องบทโคตรน้ำเน่า อีแม่ก็ซึ้งคัก แสดงเก่งทั้งคู่ แต่แปลกที่ดูแล้วไม่รู้สึกอินนะครับ ก็คือเป็นละครเด้อพี่น้องที่เพิ่นแสดงกันนะครับ ท่านต่อมาท่านนี้ก็บอกว่า หญิงแกร่งหรือหญิงกำลังเสียดายของกันแน่นะครับ แล้วก็อีกท่านสุดท้ายนะครับ ท่านนี้ก็คอมเมนต์คล้ายๆกันนะครับ เขาไปถึงไหนต่อไหนแล้ว ป้าข้างบ้านข่อยยังนั่งร้องไห้ซบอกหลานน้อย รับบทเป็นผู้ถูกกระทำอยู่เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นคอมเมนต์นะครับ บางช่วงบางตอนนะครับ ที่ทาง FC เข้ามาคอมเมนต์นะครับ ก็คือเพจดังนะครับ ก็คือทางเพจอีกี้นะครับ ก็เลยมีข้อสงสัยว่า จะเป็นให้ได้เลยใช่ไหม หญิงแกร่งผู้ถูกกระทำนะครับ ทางช่องเล่าข่าวบ้านทุ่งนะครับ แอดมินก็เลยเอามาอัปเดตนะครับ มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังเนาะครับ จั่งใดพี่ๆน้องๆก็อย่าลืมเด้อครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องเล่าข่าวบ้านทุ่งนำแน่เด้อครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเด้อครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ ในคลิปต่อๆไปนะครับผม ขอบคุณหลายๆครับสำหรับการรับชม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ